สวัสดีค่ะ เรามาเรียนภาษาพม่าด้วยกันต่อนะคะ คำว่าที่นี่กับที่นั่น ที่นี่ ภาษาพม่าพูดว่ายังไง ที่นี่ พูดว่าဒီမှာ ဒီမှာ ที่นี่ ဒီမှာ ที่นี่ ဒီမှာနေ ဒီမှာနေ อยู่ที่นี่ คำว่าဒီမှာแปลว่าที่นี่นะคะ နေ แปลว่าอยู่ ဒီမှာနေก็คือ อยู่ที่นี่ ဒီမှာနေ อยู่ที่นี่ ဒီမှာစား ဒီမှာစား กินที่นี่ คำว่าဒီမှာแปลว่าที่นี่ စားแปลว่ากิน ဒီမှာစား ဒီမှာစား กินที่นี่ ဒီမှာစောင့် ဒီမှာစောင့် รอที่นี่ คำว่าဒီမှာแปลว่าที่นี่ စောင့်แปลว่ารอ ဒီမှာစောင့် ဒီမှာစောင့် รอที่นี่ ဒီမှာထား ဒီမှာထား ไว้ที่นี่ ဒီမှာแปลว่าที่นี่ ထားแปลว่าไว้ ဒီမှာထား ဒီမှာထား ไว้ที่นี่ ဒီမှာလုပ် ဒီမှာလုပ် ทำที่นี่ ဒီမှာแปลว่าที่นี่ လုပ်แปลว่าทำนะคะ ဒီမှာလုပ် ဒီမှာလုပ် ทำที่นี่ ဒီမှာအိပ် ဒီမှာအိပ် นอนที่นี่ ဒီမှာแปลว่าที่นี่ အိပ်แปลว่านอน ဒီမှာအိပ် ဒီမှာအိပ် นอนที่นี่ เรามาดูคำที่ว่าที่นั่นนะคะ ที่นั่นภาษาพม่าพูดว่า ဟိုမှာ ဟိုမှာ แปลว่าที่นั่น ဟိုမှာသွား ဟိုမှာသွား ไปที่นั่น คำว่าဟိုမှာแปลว่าที่นั่น သွားแปลว่าไป ဟိုမှာသွား ဟိုမှာသွား ไปที่นั่น ဟိုမှာထား ဟိုမှာထား ไว้ที่นั่น ဟိုမှာแปลว่าที่นั่น ထားแปลว่าไว้นะคะ ဟိုမှာထား ไว้ที่นั่น โฮมาเน โฮมาเน อยู่ที่นั่น โฮมาแปลว่าที่นั่น เน แปลว่าอยู่ โฮมาเน อยู่ที่นั่น โฮมาซา โฮมาซา กินที่นั่น โฮมาแปลว่าที่นั่น ซาแปลว่ากิน โฮมาซา โฮมาซา กินที่นั่น โฮมาโลก โฮมาโลก ทำที่นั่น โฮมาแปลว่าที่นั่น โลกแปลว่าทำ โฮมาโลก โฮมาโลก ทำที่นั่น โฮมาเอก โฮมาเอก นอนที่นั่น คำว่าโฮมาแปลว่าที่นั่น เอกแปลว่านอน โฮมาเอก โฮมาเอก นอนที่นั่น